การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปลายเดือนมีนาคม 2564 สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษขอให้ชาวราศีเมษตั้งจิตเป็นสมาธิครับเราจะทำการสับไพ่ไปพร้อมกันให้คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณปรารถนาครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา12ใบ12ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตาม จักรราศีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบเรียบร้อย สำหรับการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ของชาวราศีเมษนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ สำหรับนี้เป็นหน้าไพ่ของชาวราศีเมษนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนธาตุไฟ นะ แล้วก็เป็นแม่ธาตุนะด้วยความที่ว่าเป็นแม่ธาตุไฟเนี่ยจึงส่งผลให้เป็นคนที่ใจร้อนนะครับ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะฟังใคร นะมีเหตุผลเป็นของตัวเองด้วยครับ มีความมั่นใจในตัวเอง มีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ The Emperor นะครับ เป็นไพ่จักรพรรดิ นะนั่นหมายความว่าคือมีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วก็บางทีก็อาจจะใจร้อนบู่บามอยู่บ้างนะครับ แต่เป็นคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนที่มีการกล้าตัดสินใจ มีภาวะความเป็นผู้นำครับ ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2564 นี้ครับ ชาวราศีเมษ มีเกณฑ์ที่จะได้ มีความแบบ เครียดในเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการต้องได้มีการฝ่าฟันกับอุปสรรคสู้รบปรบมือกับ เพื่อนร่วมงาน คือบางทีเราอาจจะไม่อยากแข่งหรอก แต่เขาก็มา แข่งกับเราเพื่อที่จะให้ได้รับการโปรโมทขึ้นมา ได้รับการ เลื่อนขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในประมาณนี้แต่ว่าฝีมือก็สูสีคู่คี่กัน ไม่มีใครที่จะได้เปรียบเสียเปรียบกันสักทีหนึ่งก็ขอให้คุณจัดเต็มนะครับ แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ แล้วก็เปิดรับความคิดเห็น เปิดรับคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานจากผู้อาวุโสกว่าก็จะดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงใครที่ทำธุรกิจการค้าอยู่ช่วงนี้ก็จะเจอคู่แข่งทางธุรกิจที่ แหมแย่งส่วนแบ่งกันทางการตลาดกันอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครแพ้ชนะกันสักทีเดียวนะครับ ก็ ยื้อแย่งกันอยู่นะครับในเรื่องของฐานลูกค้า อันนี้ก็คือต้อง คิดวางแผนทำกลยุทธ์ต่างๆออกมาให้ที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้นะครับ รวมถึงการทำงานในที่ทำงานของคุณด้วยนะครับ ในเรื่องการทำงาน ชาวราศีเมษหลายคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าขึ้นในหน้าที่การงานเป็นคนใหม่ บางคนอาจจะได้รับการปรับตำแหน่งใหม่เป็นแบบ ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีคนนับหน้าถือตาขึ้นเลยประมาณนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้รับการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง ได้ของที่ถูกอกถูกใจ ทำงานอยู่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้บ้านใหม่รถใหม่เลยทีเดียว หลายคนลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ต้องได้มีการฝ่าฟันกับอุปสรรคหน้าที่การงานอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยความอดทนของคุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ในบางคนมีความเครียดเรื่องการทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะปลีกวิเวกไปที่จะสงบสติอารมณ์นะครับทำสมาธิแล้วก็มีการ เกิดไอเดียปิ๊งแวบอะไรบางอย่างปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็รู้จักที่จะมีการปลีกตัวเองออกไปจากความวุ่นวาย แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะครับ บางทีเราไปพูดไม่เข้าหู ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะมากดขี่ข่มเหงเราอาจจะกากบาทเราไว้เลยว่าคนนี้ไม่ได้รับการโปรโมทอย่างแน่นอนคือต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้บางทีความคิดเห็นของเราอาจจะถูกต้องอยู่ในมุมมองของเราแต่มันอาจจะไปผิดกับความคิดขององค์กรในบางอย่างกับความคิดของ คนที่เขาเป็นอีกวัยหนึ่งอ่ะมันจะมีความคิดไม่ค่อยตรงรอยเข้าที่เข้าทางกันหรอกนะครับดังนั้นก็ให้ระมัดระวังเข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตามไว้นะครับแล้วก็ ลดความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองลงนะครับก็จะดีมากๆเลยทีเดียวนะให้มันผ่านพ้นช่วงเวลาให้เราแบบ มีความก้าวหน้าขึ้นมากกว่านี้ก่อนค่อยว่ากันนะครับ คือบางคนเนี่ยบางตำแหน่งงานมันมีเรื่องของลำดับ ผู้บังคับบัญชามันมีเรื่องของลำดับความอาวุโสอะไรเงี้ย อยู่พอสมควรดังนั้นเราก็แสดงความคิดเห็นได้เท่าที่แสดงนะครับเท่าที่แสดงได้พูดจาอะไรมากมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับพูดจามากก็กลายเป็นกับ ขัดกับวัฒนธรรมองค์กรไปอันนี้คือต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ได้บอกว่าให้เราเป็นคนแบบ ลื่นไหลเหมือนปลาไหล <laughs> แบบนั้นไม่ดีนะให้รู้จักเอาตัวรอดดีกว่าโอเคเป็นแบบกลางๆอันไหนไม่ควรพูดก็ไม่พูดดีกว่าเก็บไว้ในใจนะครับ จะดี จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับ เราไปดูในส่วนของ การลงทุนกันต่อเลยเนาะ การลงทุน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ใครที่ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะครับจะมีการแบบได้กำไรแบบกระทันหันได้รับการแบบ ออเดอร์มาแบบตูมนึงก้อนใหญ่ประมาณนี้ได้เลยทีเดียวนะครับหรือว่าบางคนเป็นการลงทุนเรื่องของการลงแรงการทำงานต่างๆก็มองว่าได้รับการแบบข่าวดีอะไรบางอย่างเรื่องของการงานแบบสุดๆอะไรครับแบบไม่คาดฝันได้รับการโปรโมทอะไรบางอย่างเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดมาก่อนประมาณนี้ได้เหมือนกันนะหรือว่าบางทีเขามีตัวเลือกอื่นอยู่เราเป็นแบบ คนนอกสายตาอะไรเงี้ยอยู่ๆเราเป็นผู้ถูกคัดเลือกอะไรเงี้ยครับได้เหมือนกันเรื่องของการลงทุนลงแรงการทำงานต่างๆ เราไปดูในส่วนของ การเงินการทองครับช่วงนี้รายได้ของคุณมาจากการทำงานซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดใช้ระเบียบวินัยเช่นอาชีพเกี่ยวกับการรักษากฎหมายต่างๆนะช่วงนี้ก็จะรับพลังงานดีๆเข้ามา ส่งผลให้ตัวคุณนั้นมีรายรับเข้ามาที่มากขึ้นหรือมั่นคงขึ้นก็จะเป็นส่วนของอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ความมีระเบียบวินัยต่างๆอะไรอย่างนี้ครับอาชีพแบบรักษากฎหมายตำรวจทหาร ข้าราชการต่างๆช่วงนี้นะเหมือนกับว่าคุณ รายได้เข้ามาแบบอย่างมั่นคงต่อเนื่องนะเป็นลักษณะของการแบบเป็นคนที่เป็น งานราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าใครที่ทำงานแบบ กินเงินเดือนที่ต้องใช้นี่ต้องมีการทำงานแบบ เข้าออกเป็นเวลาสแกนลายนิ้วมืออะไรเงี้ยครับคือได้เหมือนกันเนาะส่วนมากก็คือเป็นเงินที่มาจากเงินเดือนซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มีความ ไม่ได้มีความ มีลู่ทางการเงินเพิ่มเติมเข้ามาเนาะส่วนมากชาวราศีเมษจะเป็นเรื่องของเงินเดือนเข้ามาในช่วงนี้นะครับหลายคน อาจจะบอกว่าก็ทำอาชีพเสริมอยู่เหมือนกันก็เป็นอาชีพเสริมที่ต้องมีการแบบวางแผนดีๆมี step ในการทำงานมีการแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบเป๊ะๆนะ เพราะว่าบางที เหมือนกับว่าเรามีงานประจำอยู่แล้วต้องมีงานเสริมก็ต้องมีการจัดสรรเวลาด้วยส่วนหนึ่งเรื่องของตารางงานต่างๆครับ รายจ่ายของคุณในช่วงนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มีเกณฑ์ที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งสูงนะครับหน้าที่การงานดีก็จะมีเพศตรงข้ามมา support คุณเรื่องของรายจ่ายในช่วงนี้มีคนเปย์นั่นเองครับในช่วงนี้นะโอเคน่าอิจฉามากใครที่เป็นผู้ชายเองก็ คล้ายๆกันครับเป็นลักษณะของการมีดวงอะไรอุปถัมภ์ด้วยเหมือนกันมีผู้หญิง มา support คุณมาเปย์ให้คุณด้วยนะด้วยความที่ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะผู้ชายนะถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายนะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ชัดเจนเลยครับให้ระมัดระวังของอารมณ์ด้วยบางคนอาจจะอารมณ์ขึ้นลงๆเอะอะช้อปปิ้งเอะอะจ่ายเอะอะเข้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์นู่นนี่นั่นได้เหมือนกันลักษณะนี้นะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยแต่ว่าคุณมีคนเปย์ก็โอเคเป็นสิ่งที่ดีก็ประหยัดด้วยก็จะดีนะครับเก็บออมไว้ด้วยใช้ยามจำเป็นฉุกเฉินก็จะเป็นการวางแผนทางการเงินที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับทำได้ก็จะดีมากๆเลยนะส่วนใครที่ โสดนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ จะพบเจอคนถูกอกถูกใจอยู่อย่างกระทันหันอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่แต่งงานแล้ว อยู่กินกันแบบเปิดเผยมีแฟนแล้วก็คู่ของคุณเหมือนกับว่าเขามีความตึงเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงนี้นะถ้ามีอะไรที่จะ support กันได้หรือว่า เปิดอกคุยกันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับแล้วก็การเดินทางทั่วๆไป คนโสดมีเกณฑ์ที่จะไปพบปะผู้คนพบปะลูกค้าต่างๆอาจจะไปปิ๊งลูกค้าไปปิ๊ง เพื่อนร่วมงานอีกสาขาหนึ่งนู่นนี่นั่นไปอบรมไปเจอคนถูกอกถูกใจจะมีความรักเกิดขึ้นโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็เฉพาะอย่างยิ่งมีวงกงล้อแห่งโชคชะตาปรากฏขึ้นมาคือแบบยิ่งเสริมยิ่ง confirm ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนจะสานสัมพันธ์ต่อไป มั่นคงแค่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่มีความรักเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับเรื่องของความรัก เรามาดูเรื่องของสุขภาพนิดนึงให้ระมัดระวังเรื่องของสมองเรื่องของศีรษะนะครับโทษทีไม่ถึงขั้นสมองเนาะแต่ว่าก็ป้องกันไว้นะครับมีอาการปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนต่างๆด้วยได้นะครับแล้วก็รวมถึง หน้าแข้งครับน่อง ให้ระมัดระวังครับมีส่วนไหนที่ไม่สู้จะดีผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอนะครับส่วนใครที่ รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนายทิทัศน์และก็ทีมงานด้วยนะครับใครที่ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับมีเงินมีทองใช้กันมากๆนี่เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีเมษนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดครับสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าต้นเดือนเมษายนครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ